รัฐมนตรีผู้บริหารของทางภาครัฐบาล แล้วก็รวมถึงผู้บริหารของทางภาคเอกชนหลากหลายภาคส่วนค่ะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมกันกับกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจ
วันนี้เราจะเห็นเลยค่ะว่าทั้งคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็คณะรัฐมนตรีที่จะร่วมทางร่วมเดินทางมาในวันนี้ แล้วก็ท่านอธิบดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะรวมถึงหลายภาคส่วนเลยค่ะ
ภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนได้นะครับวันนี้กิจกรรมเราเน้นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงให้ห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรือสโตรก
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าเราไปร่วมงานกับโรคสโตรกมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ
ใช่ค่ะ
และเราจะร่วมกันบันทึกสถิติ
และยังรวมไปถึงนะคะหน่วยงานภาคเอกชนอันได้แก่บริษัทชอการช่างจำกัดมหาชน บริษัททางด่วนและรถ
จำกัดมหาชน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ธนาคารกรุงไทย บริษัท North East Rubber จำกัดมหา
วัฒนอักษรนะครับในการโรงพยาบาลศิริราชมากันพร้อมแล้ว กำลังออกกำลังกายอยู่นี้เราจะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะว่าขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มารวมพลังแสดงความจงรักภักดี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี ให้แก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา การจัดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วประเทศ ได้พร้อมใจกันจัดขึ้น เพื่อสนองพระราชปณิธาน ที่มุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุนโครงการ ทั้งภาครัฐและเอกชน จากรายงานสถิติกระทรวงสาธารณสุขในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมากถึง สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย
แข็งแรงนะครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่าย ผู้สนับผู้สนับสนุนโครงการทั้งภาครัฐและเอกชน ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนี้ทำให้การจัดกิจกรรมที่มุ่งหวังให้ประชาชนในประเทศในประเทศ หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกายดำเนินได้อย่างราบรื่นทั่วประเทศ โรงพยาบาลศิริราชในฐานะโรงพยาบาลของแผ่นดิน มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งด้านป้องกันและการรักษาโดย
สนุนโครงการ ทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนตลอดจนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน นอกจากจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ร่วมกันจัดงานมาอย่างต่อเนื่อง สิบ ปีแล้ว ยังได้รับการตอบรับจากประชาชนทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมมาโดยตลอด ดังจะเห็นได้จากตัวเลขผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี
เป็นสักขีพยานบนเวทีนะครับโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้การต้อนรับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ <coughs> ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุนโครงการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สื่อมวลชนและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปีนี้นับเป็นวาระมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยทุกคน จะได้พร้อมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดีให้แก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ทั้งยังทรงเป็นแบบอย่าง ในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยการออกกำลังกาย ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น เป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชน ทำให้คนไทยได้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพ การสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายของตนเอง โดยเฉพาะการป้องกันการเกิดหลอดเลือดสมอง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะอัมพาตอัมพฤกษ์แต่ยังทำให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็ยังมีความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะ และดิฉันอยากให้การออกกำลังกายนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทยทุกๆคน เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี และก็มีสมองที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณศูนย์โรคหลอดเลือดสมองนะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ศิริราชมูลนิธิ และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันจัดงาน ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ โอกาสนี้เองดิฉันขอเปิดกิจกรรม ออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับคำกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการจากท่านประธานนะครับในการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ
ลำดับนี้จะเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับทั้งสี่ท่าน ท่าน
ทำ
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณสุภมิตรชินศรี
และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีว่า
Nine seven six five four สามสองหนึ่ง
และนี่คือการปล่อยตัวนักปั่นจักรยานในวันนี้นะคะยี่สิบสาม
ครับ
กิโลเมตรค่ะ
เป็นนักออกกำลังกายกลุ่มแรกนะครับครับต่อไปเป็นบล็อกบีบล็อกบี วันนี้เรามีนักปั่นทั้งสองบล็อกรวมกันเกือบหนึ่งพันคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เกือบหนึ่งพันคน ครับบล็อกบี
ไปเลยค่ะ
นะครับ
บล็อกบีเชิญค่ะ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับ